ต่อมา
อ่ะ นะคะ
เริ่มต้น
นี่ครับ
จะได้ไม่ไม่หลงค่ะ
นะครับนี่เขาเรียกว่าขันธ์ห้าขึ้นมา
อ่า
ขันธ์ห้า
นะ
นี่นะฮะ
มีอยู่ทั้งหมดห้ากรวย
ห้าห้ากรวยห้าก
ห้ากรวย
ห้ากรวยถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ำอืม
ก็ใน
เรียกว่าคุณทั้งห้า
ในในในหนึ่งกรวยเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็จะมีใบตอง
ค่ะ
อ่ะ
อ่าใบตองทำเป็นกรวยอย่างนี้ครับ
ยังไม่พ้นขวัญนะ ยังแหลมแหลมเป็นกูวนๆ
อ่า อ่
วน
กัน
า
วนวนอ่า
ไป นะมีธูปสามดอก
ครับ
นะครับ
ปักลงไป
ปักลงไปมีเทียนและก็มีดอกไม้
มีเทียน
ค่ะ
จริงๆแล้วสมัยก่อนเขาไม่ใช้ดาวเรืองเขาใช้ใบฝรั่ง
อ้าว
ใบทองพันช่าง
อ้าว
ใบทองหลาง นะ
สื่อความหมายเหรอคะ
เป็นใบ
สื่อความหมายว่า
อาจารย์
มงคลอะไรเงี้ยเหรอ
เป็นใบมงคล
อ
อย่างใบฝรั่งเนี่ยคือความอุดมสมบูรณ์
ืม อ้าวเหรอ
นะ ถ้าใบทองหลางเนี่ยก็โอ้ทองหลาง
ก็ก็เงินทองอะเนาะ
ทองพันช่างเนี่ยก็
โอ้โห
โอ้ใช้ได้
ชื่อดีชื่อดี
ชื่อ
นะแล้วก็ยังมีอีกถ้าเกิดคนที่สปป.ลาวเนี่ยที่เราผ่านมาเขาก็จะมีแค่เทียนเนาะ
ค่ะ
เทียนวางกันไว้สิบหกบ้างวางกันไว้ห้าเล่มบ้างแล้วก็มีดอกไม้ห้าคู่แค่นี้ก็ถือเป็นขัน
ค่ะ เป็นขันแล้ว
นะครับ นี่เขาเรียกว่าพานขันห้า
พานขันธ์ห้าใช้
ค่ะ
พานขันห้า
สำหรับ
ใช้สำหรับถวายพระ
ถวายพระ